อยากได้ทีเด็ดทำกำไร คุณก็แค่คลิกเข้าไป ที่ทีเด็ดเซียนบอล สวัสดีสายสายลงทุนทุกคนนะ พบกันเช่นเคยกับผมจานบัสทัศนเซียน มาพร้อมกับการวิเคราะห์ทีเด็ดฟุตบอลสี่ตัวเน้นๆหน้าเข้าเต็มกันเป็นประจำทุกวันเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่อยากพลาดการวิเคราะห์ทีเด็ดฟุตบอลเป็นประจำกันทุกวัน เพื่อที่จะนำไปลงทุนทำกำไรกันเนี่ย จานก็แนะนำให้เพื่อนๆกดไลค์และกดติดตามช่องทีเด็ดเซียนบอลเอาไว้เลยนะ และเช่นเคยนะทุกคนนะ ก่อนที่เราจะไปฟันธงชี้เป้าทีเด็ดประจำวันกันว่าจะมีตัวไหนกันบ้างเนี่ย เราไปดูผลประกอบการของเมื่อวานกันก่อนนะครับ ไป สรุปผลการให้ทีเด็ดเซียนบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยก็ตายไปเพียงแค่ตัวเดียวนะ แล้วก็เข้าไปถึงสามตัวเลยทีเดียวนะเพื่อนๆนะ ก็ต้องบอกว่ามาดีอีกครั้งหนึ่งแล้วนะ ก็ไล่กันตั้งแต่เจอการ์เด้นนะ เปิดบ้านเฉือนชนะเอฟบอกไปได้สองประตูต่อหนึ่งคู่นี้จานให้ต่อเจอการ์เด้นที่ราคาครึ่งควบลูก ก็ท่านต่อก็รับประทานกันไปหนึ่งมุมนะ คู่ที่สองกีมาไรส์เนี่ยก็พ่ายคารังให้กับกาตาเพียไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งคู่นี้จานให้ต่อกีมาไรส์ที่ราคาครึ่งลูก ก็โดนโต๊ะสอยกันไปนะตัวนี้นะส่วนคู่ที่สามเนี่ยโบฮีเมียนนะเปิดบ้านพ่ายคารังให้กับเซนต์แพทริกไปหนึ่งประตูต่อสามคู่นี้จานก็ให้รองเซนต์แพทริกที่ราคาเสมอ ใครที่เล่นตามจานคู่นี้ก็รับประทานกันไปอีกตัวนะ และคู่สุดท้าย เบซิตัสเปิดบ้านเอาชนะซีวัสบอลไปได้สามประตูต่อหนึ่งคู่นี้จานให้ต่อเบซิตัสที่ราคาหนึ่งลูก เพื่อนๆคนไหนที่เล่นตามจานเนี่ยก็รับประทานกันไปเต็มคำอีกตัวเลยเช่นกันนะ ต้องบอกว่าเมื่อวานเนี่ยเป็นกำไรเป็นบวกนะทุกคนที่เล่นตามจานเนี่ยมั่นใจว่าได้กำไรกันบานๆเลยนะเออจานก็ได้เหมือนกันนะ ส่วนใครที่ยังขาดทุนไปนะวันนี้ก็มาแก้ตัวกันใหม่นะเพื่อนทุกคนนะ ส่วนสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่หนำใจกับทีเด็ดสี่ตัวเน้นๆของจาน อยากได้บอลเต็งและบอลสเต็ปเพิ่มเติมเนี่ย จานก็แนะนำให้ไปดูที่นี่ได้เลยนะทุกคนนะ เว็บ เซียนเกม ดอท คอม สแลช ทีเด็ด นะทุกคนนะ อ่า เว็บนี้เนี่ยก็จะมีทีเด็ดเยอะแยะมากมายเลยนะสำหรับใครที่ยังไม่หนำใจกับทีเด็ดของจานนะ ก็จะมีตัวนี้เลยนะ เนี่ยมีทั้งบอลเต็งนะเพื่อนๆนะ แล้วก็มีบอลสเต็ปด้วยนะ ก็จะมีบอลสูงบอลต่ำเอามาให้กันด้วยนะสำหรับใครที่ต้องการเพิ่มเติมนะ ก็จะมีทั้งทีเด็ดเซียน แล้วก็มีเพจทีเด็ดเซียนบอลด้วยนะเพื่อนนะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามยังไม่ได้ถูกใจเนี่ยไม่อยากพลาดทีเด็ดแต่ละวันเนี่ยก็สามารถไปกดไลค์กดติดตามเอาไว้ได้เลยนะทุกคนนะ และก็จะมีทีเด็ดบอลของรายวันด้วยนะทุกคนนะ ก็จะมีเซียนทั้งสามคนเนี่ยจะมาให้ทีเด็ดกันนะ เออ วันละสี่ตัวกันเลยทีเดียวนะ พร้อมกับผลย้อนหลังนะ การให้ทีเด็ดด้วยนะทุกคนนะ แล้วก็จะมีผลบอลสดด้วยนะในเว็บของเราเนี่ยก็จานก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่หนำใจสำหรับทีเด็ดของจานทั้งสี่ตัวเนี่ยก็มารับกันได้ที่เว็บทีเด็ดเซียนบอลเลยนะ ก็สามารถพิมพ์คำว่า เซียนเกม ดอท คอม นะเพื่อนๆนะแล้วก็ slash ทีเด็ดนะมันก็จะเข้ามาหน้านี้ได้เลยนะทุกคนนะอ่ะ เดี๋ยวจานจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วกันนะสำหรับคนที่ไม่สะดวกจริงๆนะ ก็อาจารย์ก็ฝากเว็บนี้ไว้ด้วยแล้วกันเลยนะคนนะอ่ะไม่เป็นการเสียเวลานะเราไปชี้เป้าฟันธงทัศนะทีเด็ดเซียนบอลประจำวันนี้กันเลยดีกว่านะว่าจะมีตัวไหนกันบ้างพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับ คู่แรกเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เจ้าสัวน้อยฟูแล่มทีมอันดับสิบเอ็ดของตารางจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเจ้านกนางนวลไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนทีมอันดับสี่ของตาราง คู่นี้เนี่ยจะเตะกันตอนตีหนึ่งครึ่งนะ หรือราคาที่เปิดมาเนี่ยเป็นทางไบรตันทีมเยือนต่ออยู่ที่ปปนะ ส่วนราคาสูงต่ำเนี่ยโต๊ะเปิดมาอยู่ที่สองลูกครึ่งนะทุกคนนะ คู่นี้เนี่ยจานมองว่าสกอร์สูงต่ำนี่ยังเล่นยากนะจานถนัดไปที่หน้าบอลมากกว่านะเกมนี้จานมองว่าไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนทีมเยือนเนี่ยค่อนข้างที่จะข่มฟูลแลมอยู่พอสมควรนะคือปีนี้ต้องบอกว่าไบรตันเนี่ย ทรงดีมากเลยจริงๆนะแล้วทีมเนี่ยเล่นฟอร์มเนี่ยดีมากๆเลยนะเจอทีมไหนพวกเขาเนี่ยกล้าชนท้าชนได้อย่างระดับมาตรฐานสูงเลยทีเดียวเจอกับฟูลแลมวันนี้ซึ่งก็ต้องบอกว่าฟูลแลมก็มาดีเช่นกันนะปีนี้นะพวกเขาเล่นในบ้านเนี่ยก็ถือว่าฟอร์มดีจริงๆเพียงแต่ว่าเกมนี้จานมองว่า ฟูลแลมเนี่ยจะเปิดหน้าบุกเข้าใส่ไบรตันแน่นอนและไบรตันเป็นทีมที่สวนกลับอันตรายจริงๆนะถ้าฟูลแลมจบไม่ได้นี่บอกเลยนะไบรตันจัดแน่นอนนะเกมนี้ก็เลยมองว่าโอกาสที่ไบรตันจะชนะมีสูงกว่านะเกมนี้จานมั่นใจมากๆว่าไบรตันมีโอกาสชนะสูงจริงๆมั่นใจและขอฟันธงเลยนะ ต่อไบรตันฟันกำไร คู่ที่สองเป็นศึกสกายเบ็ดเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ เบิร์นลี่ทีมอันดับหกของตารางจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมิลวอลทีมอันดับสิบหกของตารางคู่นี้เนี่ยจะเตะกันตอนตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีหรือราคาที่เปิดมานี่เป็นทางเบิร์นลี่เจ้าบ้านต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกนะ ส่วนในราคาสูงต่ำเนี่ยโต๊ะเปิดมาอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะทุกคนนะ คู่นี้จานมองว่าสกอร์สูงต่ำก็ยังเล่นยากอยู่นะจานชอบไปที่หน้าบอลมากกว่าเช่นเคยนะคู่นี้จานมองว่า เบิร์นลี่เจ้าบ้านเนี่ยมีโอกาสชนะสูงมากจริงๆเลยนะด้วยความที่ศักยภาพของพวกเขาเนี่ยเหนือกว่ามิลวอลพอสมควรเลยทีเดียวนะแล้วได้เปรียบที่จะเล่นในบ้านและฟอร์มการเล่นในบ้านของเขาเนี่ยต้องบอกว่าดีจริงๆนะเกมนี้เนี่ยมั่นใจมากๆเลยว่าเบิร์นลี่จะชนะมิลวอลอย่างน้อยหนึ่งเม็ดนะ และดีไม่ดีถ้าลูกแรกมาเร็วนะแล้วมิลวอลมาเปิดหน้าแรกเนี่ยรับรองเลย สอง สาม อาจจะตามมาได้เลยนะเพื่อนนะ จานมั่นใจมากๆว่าเบิร์นลี่จะชนะแน่นอนมั่นใจและขอฟันธงเลยนะ อยู่ต่อเบิร์นลี่มีกำไรแน่ คู่ที่สามเป็นศึกเกาโชเซเรียอา อาร์ เอส โรม่าทีมอันดับหกของตารางจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เอ ซี มอนซาทีมบ๊วยของตาราง คู่นี้เนี่ยจะเตะกันตอนตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีหรือราคาที่เปิดมาเนี่ยเป็นทาง อาร์ เอส โรม่าเจ้าบ้านต่ออยู่ที่ลูกครึ่งควบสองนะทุกคนนะ ส่วนราคาสูงต่ำเนี่ยโต้เปิดมาเนี่ยไหลขึ้นจากสองลูกครึ่งควบสามเป็นสามลูกเลยนะตอนนี้นะ คู่นี้เนี่ยอาจารย์มองว่าสกอร์สูงต่ำเนี่ยก็ยังตึงๆอยู่นะสุ่มเสี่ยงอยู่นะอาจารย์ว่าหน้าบอลน่าเล่นมากกว่าเยอะเลยนะเกมนี้อาจารย์มองว่า อาร์ เอส โรม่าเนี่ยมีโอกาสชนะสูงมากๆจริงๆนะคือเขาได้เปรียบทุกอย่างเลยนะเกมนี้นะเหนือกว่าทุกอย่างเลยจริงๆนะทั้งศักยภาพ โอกาสที่ได้เล่นในบ้านและก็ฟอร์มการเล่นช่วงนี้นะต้องบอกว่า เอ ซี มอนซาทีมน้องใหม่เนี่ยเกมนี้มาเนี่ยรอโดนอีกเกมนึงแน่นอนนะแล้วถ้าลูกแรกมาเร็วนะบอกเลยนะ สอง สาม สี่ อาจจะมาตามมาได้เลยนะแต่มั่นใจมากๆเลยว่าเกมนี้ อาร์ เอส โรม่าเนี่ย ยิงมอนซาขาดกระจุยแน่นอนนะเรทที่เปิดต่อมาลูกครึ่งควบสองเนี่ยไม่กล้าอยู่รองจริงๆนะทุกคนนะ เกมนี้จานมั่นใจมากๆว่าโรม่าจะชนะขาดอย่างน้อยสองลูกนะและมี สามสี่ เนี่ยโอกาสสูงจริงๆนะจานมั่นใจและขอฟันธงเลยนะ อยู่ต่อโรม่าคว้ากำไรแน่ และคู่ที่สี่เป็นศึกลีกานอสโปรตุเกส เบนฟิก้าทีมรองจ่าฝูงจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปากอสเดเฟเรราทีมรองบ๊วยของตารางคู่นี้เนี่ยจะเตะกันตอนตีสองสิบห้านาทีหรือราคาที่เปิดมานี่เป็นทางเจ้าบ้านเบนฟิก้าต่ออยู่ที่สองลูกนะ ส่วนราคาสูงต่ำเนี่ยโต้เปิดมาอยู่ที่สามลูกควบสามลูกครึ่งนะทุกคนนะ คู่นี้เนี่ยสกอร์สูงก็น่าสนใจนะแต่เช่นเคยนะจานก็ยังชอบไปที่หน้าบอลมากกว่านะเกมนี้จานมองว่าเบนฟิก้าเจ้าบ้านเนี่ยเหนือกว่าทุกสิ่งอย่างเลยนะฟอร์มการเล่นสภาพแวดล้อมแล้วก็ศักยภาพของทีมต้องบอกว่าข่มทีมเยือนเดเฟเรรามิดเลยจริงๆนะปากอสวันนี้นะบุกมาเยือนเนี่ยคือยังไงก็ต้องโดนอยู่แล้วอ่ะไม่รอดแน่นอนนะและเบนฟิก้าต้องบอกว่าเกมรุกของพวกเขาชั่วโมงนี้นะโอ้โห โหดจัดประหลัดบอกจริงๆนะยิงกระจุยกระจายทุกนัดเลยนะแล้วยิ่งเกมนี้ถ้าพวกเขาชนะเนี่ยจะได้ขึ้นกลับไปอยู่เป็นทีมจ่าฝูงเนี่ย เป็นไปไม่ได้เลยที่เกมนี้จะไม่บุกดาหน้าเข้าใส่ทีมเยือนนะมั่นใจมากๆเลยว่าเกมนี้เบนฟิก้าเนี่ยจะจัดหนักจัดเต็มปากอสเดเฟเรราแน่นอนนะสองลูกที่ต่อมาเนี่ยบอกเลยว่าน้อยด้วยซ้ำเลยนะ มั่นใจมากๆเลยขอฟันธงนะเพื่อนๆนะ อยู่ต่อเบนฟิก้ากำไรมาแน่ๆ เอาละครับก็ครบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นเคยนะสำหรับการชี้เป้าฟันธงทีเด็ดเซียนบอลสี่ตัวเน้นๆประจำวันให้เพื่อนๆได้เอาไปลงทุนกันเช่นเคยนะทุกคนนะ เมื่อคืนเนี่ยต้องบอกว่าเสียดายจริงๆนะเพื่อนๆนะแหม่พลาดไปเพียงแค่ตัวเดียวอีกแล้วนะโอ้โหสองวันที่ผ่านมาเนี่ยเสียดายจริงๆเกือบเข้าเต็มทั้งหมดอยู่แล้วนะวันนี้ก็เช่นเคยนะเพื่อนนะมาร่วมลุ้นร่วมเชียร์กันได้เช่นเคยเลยนะชื่นชอบตัวไหนอยากจัดตัวไหนนี่จัดไปได้เลยนะจานมั่นใจมากๆวันนี้เนี่ยคัดมาสี่ตัวเนี่ยโอ้โหจะเอาเข้าเต็มตั้งแต่เมื่อวานเมื่อวานซืนแล้วยังวืดอยู่ตัวเดียวนะวันนี้เรามาร่วมลุ้นร่วมเชียร์นะใครชอบตัวไหนจัดไปเลยนะอ่าสุดท้ายนี้จานก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะโชคดีมีชัยรับทรัพย์กันไปทุกๆบินเลยนะครับแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ อยากได้ทีเด็ดทำกำไรคุณก็แค่คลิกเข้าไป ที่ทีเด็ดเซียนบอล